ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์จนร้องว้าวทันทีสำหรับบทบาทล่าสุดของนักแสดงหนุ่มฮอตนอหนูนอหนูนอหนูกรภัทรเกิดพันธ์ในซีรีส์เรื่อง The Jungle Game รักนักล่าบาลับของ GMMTV กับคาแรคเตอร์ฝาแฝดน่านน้ำกับน่านฟ้าซึ่งเรียกว่าเป็นการเล่นบทฝาแฝดครั้งแรกของหนุ่มนอหนูนอหนูนอหนูและยังเป็นบทที่แตกต่างกันสุดขั้วอีกด้วยโดยงานนี้เจ้าตัวต้องทำการอย่างหนักและพยายามดีไซน์การแสดงให้แตกต่างเพื่อให้คนดูได้อินตามตัวแสดงได้อย่างเชื่อสนิทใจเรียกว่าหนุ่มนอหนูนอหนูนอหนูเล่นได้อย่างละเอียดจนแฟนๆต่างชื่นชมและประทับใจไปกับฝีมือการแสดงที น่าพัฒนาไปอีก step อย่างมากเลยทีเดียวโดยนอหนูนอหนูนอหนูเล่าถึงความยากในคาแรคเตอร์นี้ว่า เป็นเรื่องแรกที่เล่นเป็นบทฝาแฝดน่านน้ำกับน่านฟ้าซึ่งตัวแสดงต่างกันสุดขั้วเลยครับโดยคาแรคเตอร์น่านน้ำแฝดผู้พี่จะเป็นอสรพิษที่ฉลาดโกหกเก่งไว้ใจไม่ได้ก็จะมีความนิ่งสุขุมล่าเหยื่อแบบเงียบๆส่วนน่านฟ้าแฝดผู้น้องจะเป็นเสือโคร่งที่เอาแต่ใจซนๆกวนๆชอบเปิดเผยผงผางเวลาล่าเหยื่อก็จะล่าแบบวิ่งตามชัดเจนซึ่งก็จะมีความยากที่เราจะต้องแสดงออกมาให้คนดูเห็นถึงความแตกต่างได้ชัดเจน โดยผมต้องทำการบ้านเพิ่มด้วยการใช้ element ภายนอกเข้ามาช่วยเช่นทรงผมเสื้อผ้าสไตล์การแต่งตัวรวมถึงท่านั่งก็จะไม่เหมือนกันการพูดที่ใช้ช่องเสียงที่ต่างกันอีกคนพูดช้าอีกคนหนึ่งพูดเร็วรวมถึงใช้ background ของแต่ละคนและสภาพแวดล้อมโดยรอบเข้ามาช่วยปรับจูนคาแรคเตอร์ให้เป็นแต่ละตัวแสดงออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แต่ก็ทำเต็มที่มากๆครับซึ่งมีฉากหนึ่งที่ยากและใช้เวลานานมากๆถ่ายทำกันไป6 ชั่วโมงเลยเป็นซีนแฝดที่ต้องทะเลาะกันคือผมก็ต้องเปลี่ยนลุคทรงผมยืนสลับฝั่งทะเลาะกันแล้วผมก็ต้องเล่นคนเด นิยวะด้วยค่อนข้างใช้เวลาเพราะต้องเล่นหลายรอบก็เป็นอะไรที่สนุกและท้าทายตัวเองเหมือนกันเพราะเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนและต้องเข้าบทกับนางเอกถึง2 คนอย่างพี่ใหม่ลภัสลันระบบทนิทานกับพี่ปันปันสุทัตตาเล่นเป็นปลาดาวด้วยก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคนเขาเก่งมากๆช่วยแนะนำและเป็น partner ที่ดีเวลาต้องเข้าฉากด้วยกันครับก็อยากให้แฟนๆติดตามตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เพราะบอกเลยว่าแซ่บขึ้นเรื่อยๆดีกรีร้อนแรงเพิ่มขึ้นทุกตอนแน่นอนครับติดตามชมซีรีส์ The Jungle Game รักนักล่า บาลับทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง